รอบจานรอบโลก รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปค้นหาความอร่อยรอบจานกันที่ร้านมานิโตพิซซ่ากรุงเทพมหานคร ตามหาความอร่อยรอบโลกที่ร้านเลอกองเก่าจังหวัดแพร่ และเข้าครัวล้วงสูตรเด็ดการทำเมนูมิโซะราเมนสไตล์ซัปโปโรติดตามชมความสนุกและความอร่อยไปกับคุณเอและคุณนิรุตได้เลยครับ สนับสนุนโดย Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน ความอร่อยที่คุณไม่เคยลองกับพิซซ่าสูตรพิเศษที่มานิโต้ไม่กินไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่รามคำแหง สิบแปด บางกะปิกรุงเทพมหานคร พาคุณผู้ชมมาที่มานิโต้พิซซ่าร้านพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนไทยฟิวชั่นที่มีเมนูทั้งพิซซ่าและอาหารอื่นๆอีกเพียบ signature ที่ต้องลองคือพิซซ่าหน้าต้มยำเมนูอื่นๆก็จัดเต็มอย่างพีดิน่าซีฟู้ดหรือเมนูสไตล์อิตาเลียนฟิวชั่นที่ปรับรสให้เข้ากับคนไทยสำหรับคนที่อยากลองความ create แบบไม่เหมือนใครมาเลยที่โมนิโตพิซซ่าแล้วคุณจะหลงรัก
อันนี้มันมาปนกันไปหมดเลยอะไรเนี่ย
มือ มือมือนี้จะดูหลากหลายหน่อยนะครับมี
นั่นไงเพื่อท่านผู้ชมเลย
ร้านนี้เป็นร้านที่ทำอาหารอิตาเลียนนะแต่ว่ามีครัวไทยด้วยแล้วก็มีความประยุกต์หลายอย่างทำให้เราทานอาหารอิตาเลียนได้ตลอดรอดฝั่งอันนี้คือยำแซ่บมาเลยคุณผู้ชมฮะดูยำเนื้อวากิวแบบแซ่บๆมาเลยนะฮะย่างมาแบบ medium medium ดูบนผักเขียวๆเนี่ยคุณผู้ชมก็มีโอ้มีหลายอย่างทีเดียว
อืม
มีตะคงตะไคร้ใบผักชีจีน
อ๋อสมกับชื่อเขาว่ายำนะ
นะฮะ อ่ายำคุณผู้ชมฮะน้ำแฉะ
เราเอายำไปวางข้างล่าง
น้ำแฉะๆเลยนี่อันนี้เป็นข้าวหมูแดงไหม
อันนี้เหรออันนี้เป็นข้าวหมูแดงกะเพราแล้วข้าวหมูแดงสมัยก่อนเขาจะต้องไข่แบบนี้ด้วยแล้วสีนี้
ข้าวหมูแดง ดู ดูนี่
อย่างนี้กินแล้วก็มีกุนเชียงนั่นไงต้องกินคำอย่างนั้นไปเลยโอ้โหจริงๆเราต้องพิซซ่าก่อนนะพี่เอ๋เนาะแต่นี่เป็นไงก่อนเอาอันนี้ก่อน
มาเคียงมาคุณเคียง มันเหมือนเอากะเพราข้าวหมูแดงมารวมกันพอดีเลยอะ
เอาเอาเอาเขาบอกแล้วบวกบวก
ตัวข้าวเนี่ยมันแปลกมากมันเหมือนข้าวผัดน้ำหมูแดงนะคุณผู้ชม
เป็นไง ก็ใช่ไง
แล้วมีความเป็นกะเพราแทรกๆอยู่อะไรเนี่ย
อ่าแล้วก็ข้าวหมูแดงก็อยากกินข้าวผัดกะเพราหมูก็อยากกินก็เลยข้าวหมูแดงคลุกกะเพราให้ซะเลย
อืม อันนี้อร่อยเลยจานแรก นี่คือเบียร์ดีน่าพิซซ่าที่เป็นพับอ่ะคุณผู้ชม
เราจะเห็นผักโขมอยู่ข้างในอ่าพี่เอแล้วจะมีครีมแล้วก็มีกุ้งหอยปูปลาอยู่ในเนี่ย
เห็นไหมอยู่ข้างในเป็นพับข้างใน
เป็นซีฟู้ด
อืมกรอบบางหอมอร่อยไปหมดอันนี้เป็นทีเด็ดเขาเหมือนกันเขาชวนเรามาด้วยพิซซ่าถาดนี้เลยนะ เขาบอกว่าแป้งเขาเนี่ยทีเด็ดเลยหมักจากสดคุณผู้ชมทำหน้าเป็นต้มยำเขาคงอยากให้คนไทยของเราได้ทานอาหารอิตาลีที่ประยุกต์เป็นไทยและโอ้แต่แป้งกรอบมาก
ทั้งหมดที่พูดเนี่ยใช่เลยกลิ่นต้มยำไม่สามารถเข้าไปบุกเขาได้เลยเคี้ยวไปได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะกลิ่นจะขึ้นมาและกลิ่นต้มยำที่เรากลัวๆกันไม่มีเลยอร่อยมากเลยอันนี้แปลก
อืม อืม อร่อยมาก
พี่พี่คนที่อะไรมาให้อ่ะ
วันนี้ขอบคุณครับ
อืม
อือขอบคุณครับนี่เจ้าของร้านนั่งเฝ้าดูเลยว่าสั่งมาขนาดนี้ทานหมดไหมไม่หมดตายแน่เราสองคน
นะ
โอ้โหพี่มานิ
อืม
พี่นิดขอบคุณครับชื่อชื่อร้านชื่อมานิดชื่อเดียวกับเจ้าของร้านมานิโตะมานิโตะ
นี่ฮะหมูแดงมาอย่างนี้เลยผมอยากให้พี่เอ๋กินเพชรทูชินี่มีซีฟู้ดนี่อะไรฮะ
ตายแล้วมึง
ไก่ผัดจากพี่ไม้
ไก่ย่างเกลือ
พี่ตากล้องนั่งคือน้ำลายเอื้อกเอื้อก
หอมพริกไทยมากๆเลยแล้วก็นุ่มนี่คือความหลากหลายของร้านอิตาเลียนที่ผมเพิ่งเคยพบ เป็นไงพี่เอ๋โทมาฮอก
เนื้อ dry age มาดีมากเนื้อนุ่มรสชาติเข้มข้นดีเสิร์ฟมาพร้อมกับของทอดดูดีมากนะครับแล้วก็เป็นเนื้อคุณภาพดีรสชาติเข้มข้นอย่างที่ผมเรียนแต่อันนี้มาแปลกนะอะไรครับเนี่ย
ข้าวซอยครับเป็นเส้นพาสต้าของอิตาลีเขาครับ
อ๋อแล้วมันจะเข้ากันไหมเนี่ย
เขามีอยู่อย่างเดียวนะข้าวซอยไก่
อืมเส้นกรอบนึบนึบคล้ายข้าวซอยแต่ไม่เหมือน
ไม่เหมือนที่เส้นแต่น้ำเขากลิ่นเหมือนกัน
น้ำเนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่ที่แปลกมากซึ่งใส่เส้นอันเนี้ย work นะ
work มาก
ลองใส่ดูมึงจะอร่อยมาก เขาใส่น้ำยำเยอะเป็นน้ำยำที่รสชาติเปรี้ยวแบบ light light ประมาณนี้คุณผู้ชมฮะแล้วก็มีหวานตามเบาๆแล้วมีความหอมของตะไคร้ลอยมาเบาๆแล้วเวลาทานกรุบกรับกรุบกรับไปกับเจ้าเนื้อวากิวที่ย่างมาหอมๆพอดีพอดีมันเป็นการทานยำที่แบบชุ่มฉ่ำไปหมดเลยคุณผู้ชมแบบนี้ผมชอบนะอันนี้อร่อยดีเราเส้นคนละจานลองกันเลยดีกว่า
คุณลองอันนี้คุณชอบโหระพา
อันนี้ อันนี้ชอบมากคุณผู้ชมนี่คือเพรสโต้ซอสที่แบบร้านอิตาลีต้องมีอ่ะเหมือนร้านอาหารไทยเราต้องมีผัดกะเพราเมืองไหนก็แล้วแต่ในอิตาลีในครัวต้องมีซอสแบบนี้นี่คือซอสที่บ่งบอกความเป็นพื้นฐานอาหารอิตาลีหรืออาหารพาสต้าแบบนี้เลยงั้นเรามาลองกันว่าที่นี่ยกอะไรมาบ้าง อันนี้ทำชีสกรอบๆมาด้วยเค็มมีเปรี้ยวท้ายๆทานกับน้ำซอสที่แบบมีความมันมีความหอมพอดีผมว่ามาตรฐานคนอยากทานซอสเพสโต้แบบนี้ที่นี่ทำได้ค่อนข้างมาตรฐานเส้นก็ดูใหม่สดด้วยแล้วก็ al dente มากแล้วเส้นอันนี้เป็นไงครับ
ตอนแรกเฉยๆสักแป๊บนึงก็จะมีเค็มๆพอเค็มๆตรงนี้ก็จะมีหวานๆสุดท้ายตอนจบก็มีเผ็ดมาเลย
ฮะ คุณผู้ชมร้านนี้มีรากเหง้าการทำอาหารที่แท้จริงแล้วก็มีความเข้าใจอาหารต่างชาติด้วยเพราะว่านอกจากทำธุรกิจในไทยแล้วยังไปเปิดร้านที่โซโหที่อังกฤษด้วยคุณผู้ชมฮะผมชอบร้านนี้คุณผู้ชม
เปลี่ยนกฤษด้วย ถ้าตัดสินผมก็ชอบร้านนี้ด้วยและชอบร้านนี้ด้วยถ้าไปตัดสิน
ผมชอบร้านนี้อย่าเพิ่งเชื่อผมถ้ามีโอกาสผ่านมา
อย่าเชื่อ
รามคำแหงสิบแปดร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงปิดเร็วหน่อยจันทร์ถึงศุกร์ปิดสามทุ่มปิดสี่ทุ่มช่วงเสาร์อาทิตย์สองวันนี้นะครับงั้นคุณผู้ชมมีโอกาสแวะมาครับประสบการณ์และรสชาติเป็นไงครับคุณผู้ชมฮะ
อย่าเชื่อ มันเลือกพี่ก็เสียดายน้องก็เลยเอาน้องกับพี่มาใส่รวมกันอร่อยเลย
อร่อยครับ
ช่วงหน้าลิ้มรสฝีมือแชมป์ชงกาแฟที่ร้านเลอกองเก่าจังหวัดแพร่
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัวโดย Elite Holiday
สัมผัสประเทศจีนในแบบลีลาวดีฮอลิเดย์ เยือนเมืองแห่งอดีตและอนาคตที่ประสานกันอย่างลงตัว ความมหัศจรรย์ของ unseen และมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติไปกับเรา พร้อมคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้เดินทาง เที่ยวให้มีความสุข เที่ยวได้ทุกเส้นทาง คิดถึงการท่องเที่ยวที่ดีที่สุด คิดถึงลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ช่วงอร่อยรอบโลก ลิ้มรสฝีมือแชมป์ชงกาแฟที่ร้านเลอกองเก่าจังหวัดแพร่ห้ามพลาดเด็ดขาด ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ พาคุณผู้ชมมาเช็คอินร้านคาเฟ่สุดคลาสสิกกลางเมืองแพร่ที่นี่คือร้านเลอกองเก่าคาเฟ่บ้านไม้สองชั้นสไตล์วินเทจบรรยากาศอบอุ่นแบบเมืองเหนือที่สำคัญยังมีเจ้าของร้านอย่างพี่ก้องที่เป็นถึงแชมป์การชงกาแฟของจังหวัดแพร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาดูแลและคัดสรรเครื่องดื่มทุกแก้วด้วยตัวเองบอกเลยว่าคอกาแฟถูกใจอย่างแน่นอนนอกจากเครื่องดื่มก็ยังมีเบเกอรี่โฮมเมดหลายแบบให้เลือกกันแบบจุใจไปเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ที่เมืองแพร่คุณผู้ชมครับเรามาเที่ยวที่จังหวัดแพร่เป็นสถานที่ที่ปลูกกาแฟกับเขาได้เหมือนกันนะครับเขาปลูกกาแฟพันหนึ่งคุณผู้ชมครับคือพันธุ์โรบัสต้าที่เรานั่งอยู่นี้คือเจ้าของรางวัลชนะเลิศการชงกาแฟแพร่นี่คุณผู้ชมมาที่นี่
เพราะมาตรงนี้เลย ที่เรากำลังจะดื่มเนี่ยนะ
ใช่แล้วร้านเลอกองเก่ารอฟังอยู่ครับ
มันได้กลิ่นอายของกาแฟโบราณ
อะไร
ตั้งแต่ตอนผมเด็กๆแล้วกินกาแฟเย็นมีความเข้มข้นของกาแฟเก่าซึ่ง
โอ้โหเล่าอย่างงี้
มันได้การพัฒนาการของการคั่วสมัยใหม่แต่ว่ามันยังมีเอกลักษณ์ของความหอมไหม้ของกาแฟโบราณ
อันนี้เขาก็ไม่ใช่ผู้หญิงอันนี้มันเป็นน้ำอัญชันเลอกองบรูเขาใส่น้ำผึ้งของแพร่นะครับคุณผู้ชมใส่หลายอย่างแล้วผมเจอ
ผู้หญิงผู้หญิง อัญชันมะนาว
อัญชันเจอมะนาวแล้วเจออีก
น้ำมะกรูด
ใช่เจออีกกลิ่นนึงคือมะกรูดผมว่าเจ้าของร้านที่นี่เขามีดีไซน์ในการทำอาหารทำขนมแบบนี้ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยเพราะว่าเค้กแต่ละอย่างต้องเรียนแบบนี้ตั้งแต่อันนี้ก่อน เค้กที่มาจากเมืองเมืองหนึ่งในสเปนนะฮะ ครับ
ผมชอบอันนี้มากเลย
อันนี้อร่อย
สมและที่ใครๆก็ชอบแล้วก็เชียร์ให้มาทาน
ครับต้องเรียนคุณผู้ชมอันนี้เนื้อสัมผัสเขาคล้ายๆกับ
อร่อยอร่อยอร่อย
เป็นชีสแต่ว่าคุณผู้ชมนึกถึงหม้อแกงอ่ะข้างในเนื้อเหมือนหม้อแกง
เละๆนี่ไงพี่พี่เจ้าของพี่เจ้าของพี่เจ้าของ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขออนุญาตอวดอวดอวดนี่พี่นี่คุณผู้ชมนี่คนชง
สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับพี่ครับ
ครับ นี่คนชงขอบคุณครับพี่ครับ
กาแฟคุณนี่ที่หนึ่งและสมกับที่ได้รางวัลเดี๋ยวลองดู
ครับเรามาเป็นเวลา หลายขวบปี
อร่อยอร่อย
คือคือจริงๆแล้วทางทีมงานเขาอยากให้เราทานคนละแก้วประมาณนี้แต่ว่าจริงๆเรามาที่นี่เพื่อแก้วนี้ก็เลยไม่ได้จะขอจิ้มก็ไม่ได้
เรา เรามาเพื่อแชมเปี้ยนอย่างเดียว
เท่านั้น เออ
อ่า
เขาเรียกขมนุ่มลึก
นั่น
หอม
นั่น
หอมขึ้นจมูกขมตามมาแต่ไม่ไม่ไม่ครีมมี่มากโอ้ใช้ได้นะกาแฟแพร่เนี่ย
บอกแล้วไงว่าอร่อย นะอันนี้มันจะยุ่ยไปหน่อย
อืมอันนี้ญี่ปุ่นเดะเลย
ญี่ปุ่นก็นิ่มๆมันจะหอมวานิลาหอมวานิลาไม่เหมือนกับตรงนี้ตรงนี้จะหอมชีส
อืม อันนี้ญี่ปุ่นเดะเลย ครับ
ให้ผมตัดสินนะ
อืม
ผมจะชอบหน้าไหม้ Spanish
เขามาคนละแบบกันเลยคนละทางกันเลย
ผมอยากจะลองอันนี้ละ
ครับ
ผมเพิ่งเห็นเนี่ยเป็นหนแรก
ครับ ชีสเค้ก
แมคคาเดเมียเพราะว่าหน้าตาชีสเค้กผมไม่เคยเห็นถ้าบอกว่าแมคคาเดเมียชีสเค้กเนี่ยที่หนักเข้าไปอีกเขาบอกว่าเขาคือนิวยอร์กชีสเค้กเดี๋ยวเราจะรู้กัน
ครับ
อันนี้ไม่ใช่นิวยอร์กชีสเค้ก
มันเป็นไรฮะ
มันคือชีสเค้กทั่วไปถ้าหากว่าเป็นนิวยอร์กชีสเค้กมันมีอยู่แห่งเดียวในโลกที่มันจะต้องเปรี้ยว
อืม
ถ้ามันไม่เปรี้ยวมันไม่ใช่นิวยอร์กชีสเค้ก
ถูกฮะ ปกติเขาจะเปรี้ยว
มี lime
อืม
หรือมีเลมอนใส่ลงไปข้างล่าง
นี่เป็นชีสเค้กแมคคาเดเมียที่สำหรับคนรักการทานคาราเมลรักแมคคาเดเมียถั่วกรอบๆหวานแล้วมีตัดเค็มไม่ได้เลี่ยนเลยคุณผู้ชม match กันลงตัวทีเดียวใช้ได้นะครับชีสเค้กอันนี้อร่อยอันนี้ดิ
ทีนี้
นี่อะไรมะตูมเหรอครับ
มะตูมเขาว่าวางบนหน้าเค้ก
เค้กมะตูม
เขาปั่นเข้าไปอยู่ในตัวแป้งเค้กแล้วแต่ว่าตัวเนื้อมะตูมจะอยู่ในเนื้อเค้ก
เดี๋ยวนี้ ครับ ครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนวิธีการรับประทานเค้กบ้างหารสชาติใหม่ๆบ้างผมว่าเค้กมะตูมนี่ก็เป็นทางเลือกที่ดี
ไทยฟรุตเค้กที่ที่ผมว่ากินฝรั่งได้เลย
ครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อันนี้คือช็อกโกแลตฟรัต
นี่ก็ใช้ dark chocolate นะไม่ได้ช็อกโกแลตธรรมดานะ
อันนี้ใช้ได้ได้กลิ่นช็อกโกแลตชุ่มฉ่ำแล้วเนี่ยฮะเจ้าเอแคลร์นี่
ใช้ได้ เขาบอกเป็นของญี่ปุ่นเขาไม่ให้เรียกเอแคลร์เรียกชูครีม
คือ ชูชูครีมนะฮะมาการองนี่นะฮะตั้งแต่สีเขียวอ่อนนี่เป็น passion fruit นะครับม่วงเป็น raspberry ชมพูเป็นสตรอเบอรี่นะครับสีเหลืองคาราเมลสีฟ้าเป็นบลูเบอรี่นะฮะสีเขียวเข้มก็เป็นรสมิ้นท์คุณผู้ชมอันนี้มีหลายรสทีเดียวก็ใส่รสลงไปไม่ใช่เฉพาะเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียวคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งมื้อสำหรับการดื่มกาแฟเพื่อสร้างประสบการณ์ในเมืองเก่าเมืองที่ร่ำรวยไปด้วยอารยธรรมมาแวะมาหาแชมป์ที่ชงกาแฟอร่อยๆแบบนี้แล้วก็เบเกอรี่ที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีความแปลกใหม่หลายอย่างไม่น่าเชื่อฮะแพร่มียอดฝีมือซ่อนตัวอยู่ที่นี่คุณผู้ชมผ่านมาจะลืมมาครับร้านเลอกองเก่าครับสุดยอดครับ
นะครับท่านผู้ชม อร่อยมากครับ
ช่วงหน้าเบื้องหลังความอร่อยที่คาดไม่ถึงกับมิโซะราเมนสไตล์ซัปโปโร สัมผัสความสุขมากกว่าที่คุณคิด คิดจะถ่ายรูปกับวิวสุดโรแมนติก คิดจะชมท้องฟ้าแบบไม่เหมือนใคร
เช่นนี้เลย
คิดจะกินของอร่อย ระดับมิชลิน
โอ้ย
แค่เพียงคิดก็ได้เที่ยวดั่งใจ คิดจะเที่ยวเที่ยวได้ทันที Elite Holiday ดูแลกันและกันทุกช่วงเวลา ไลน์ Official Account at Elite Holiday หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group นิวซีแลนด์ ประเทศที่มีความสุขที่สุดหนึ่งในสิบของโลก ขนาดแกะยังมีความสุขเลย ตามหาของรักของข้า
เป็นมื้อที่ผมประทับใจมากเลย
อาหารก็เยอะแถมอร่อยด้วยนะ กินอิ่มก็นอนดูดาว แต่นี่มันนอนนะ ความสุขมีอยู่ทุกที่เรารู้ดี ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ปลายปีนี้เที่ยวสนุกสุดฟินไปกับเรา สนุกไปกับสีสันจากธรรมชาติ เสน่ห์แห่งใบไม้เปลี่ยนสี ที่สุดไปกับจุดเขาดาวจากทั่วโลก ฟินไปกับหิมะโปรยปลาย ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก เที่ยวแบบ Exclusive ต้องไปกับ Image Holiday
สุกี้ร้อนๆน่ารับประทานไหมคะ
อยากกินละสิ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณโอ๊ตจากร้าน
เรือนเพชรสุกี้ครับ
ยอดแตะร้อยร้านนะคะ เรียกว่าเป็นสุกี้พารวยได้เลยไหมเพราะว่าทำอะไรได้นี่อืมเจ็ดหลัก
ก็ประมาณนั้น
เออ
พอมันเป็นธุรกิจกงสีอะค่ะแบบนี้มันมีปัญหาอะไรที่พอจะเล่าได้บ้างไหมคะ
อาทิตย์นี้นะครับเวลาบ่ายสองสิบห้าทาง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจ้า
รวยไหมคะ
รวยมากครับ
สนับสนุนโดย Elite Holiday ช่วงอร่อยรอบครัว มิโซะราเมนสไตล์ซัปโปโรกับเบื้องหลังความอร่อยที่คาดไม่ถึงยิ่งกินยิ่งติดใจ
เราอยู่ที่ญี่ปุ่นคุณผู้ชมครับแล้วมาที่ฮอกไกโด
ทริปฮอกไกโดครั้งนี้เราเดินทางด้วยการบินไทยในชั้น Business Class บนเครื่อง Dreamliner ลำใหม่ เริ่มตั้งแต่ถึงสนามบินก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น มีห้องส่วนตัวให้ผู้โดยสารชั้น Business Class พักผ่อน ห้องเงียบสงบและเป็นส่วนตัว อาหารก็มีให้เลือกหลากหลายเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่สามารถเลือกทานได้อย่างสบายใจ พอขึ้นเครื่อง เราได้รับการต้อนรับอย่างพิเศษด้วย Welcome Suite สไตล์ซอฟต์พาวเวอร์ไทยๆด้วยลูกจุ๊บหรือลูกชุบแบบไทยๆและอาหารอร่อยๆอีกเพียบ ภายในเครื่องก็กว้างโปร่งหน้าต่างบานใหญ่ปรับความเข้มแสงได้ ระบบปรับอากาศความชื้นทำให้ร่างกายสดชื่นตลอดการเดินทางที่สำคัญสามารถลดเสียงและการสั่นสะเทือนได้มากขึ้นทั้งภายในและภายนอกห้องผู้โดยสาร ทั้งหมดนี้ทำให้ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นการเปิดประสบการณ์การพักผ่อนที่เริ่มต้นทริปของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับ โคโคโนะซูซูคิโนะ
ซัปโปโรนี่เขามีราเมง
ราเมงโชยุ
ใช่แล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในชุมนุมราเมงเราอยู่ที่อาคารอาคารหนึ่งเอาราเมงดังๆในฮอกไกโดเนี่ยมารวมกันอยู่
แบบแบบขั้นเซียนเลยนะ
ขั้นเซียนเลยเราจะเข้าไปดูการลวกบะหมี่ลวกราเมนแบบใกล้ชิดเลยเดี๋ยวเราบุกครัวไปเลยเชิญฮะ
ไปไป
เชิญครับ
และวันนี้พิธีกรของเราจะพาไปล้วงสูตรเด็ดของเมนูมิโซะราเมนสไตล์ซัปโปโรที่ร้านฟูไรโดว่าเขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ซุปมิโซะเข้มข้นหอมมันและอร่อยจนคนต่อคิวแน่นทุกวัน
ร้านนี้ใช่ไหมที่ขออนุญาตไว้
นี่ นี่
นี่ได้รางวัลตะกร้อลวก
นี่นี่ถ้วยรางวัลไม่ใช่เครื่องลวก
ที่ลวกระดับแพลตินัมได้ปี สองพันสิบสาม นะครับเนี่ยไปดีกว่าลุย ผมเข้าไปก่อนใช่ไหมลุยลุยลุย ค่อยๆซิมาเซ่ ผู้ชมเราอยู่กับคิมิโตะซาโตซัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาโชว์ราเมนพิเศษชื่อว่า
สวัสดีครับ
Yeah, special miso ramen.
มิโซะราเมงนี่เกิดที่นี่เลยนะ เกิดที่ซัปโปโรและโด่งดังไปทั่วญี่ปุ่นเรียกเขตเลสตาเนี่ย
อันอันอันนี้พิเศษเลย
นะฮะนี่คือ
And oil.
pork นี่คือ
น้ำมันน้ำมัน
น้ำมันหมูมิโซะใส่กับกระเทียมคุณผู้ชมฮะ
กระเทียมหมูสับหมูสับ
หมูสับหมูสับหอมใหญ่แล้วก็ถั่วงอก
อ่าฮะ ถั่วงอกซุปตัว
Yes.
อ่า
ซุป
Very good soup.
อ่า
very good soup from from uh, pork bone
อ่าเป็นน้ำต้มกระดูกหมูนะครับ
โอ้โอเค very good เคี่ยวซะจนแบบดูดิ
เคี่ยวจนแบบคุณผู้ชมดู
ข้นคัก ท่านผู้ชมดูข้นคักเลยนะ
โอ้โห
ไปนู้นแล้วพี่เอ๋
ไปดูไปดู
นี่น้ำซุปน้ำซุป
โอ้โห ต้มนานไหม
At twenty.
twenty hours ยี่สิบชั่วโมงโอเค
Okay, let's
ครับโย
อ่าแล้วน้ำมันหมูน้ำมันหมู
over.
ใส่น้ำมันหมูลงไป
น้ำมันหมู
Very dangerous.
อ๋อเขาบอก
อ๋อ danger เพราะอันตรายเราออกมามัน
อันตรายอันตรายอ๋อเอาลงไปผัด ก่อน
And miso
เดี๋ยวไฟลุกไฟลุกไฟลุกไฟ
อ๋อ
นี่มันไงนี่ไงไฟลุก
โอ้ โห
โอ้โหเรามีเคาะด้วยนะ
โห
เคาะให้รู้จักเคาะให้รู้จัก
โห
Pork
อ่าฮะหมูสับลงไปตอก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 
โห
and onion.
โห
อ๋อ
โห
หอมหอมใหญ่แล้วก็
โห
And moya.
ถั่วงอก
โอ้โห
And soup.
แล้วน้ำซุปโอ้โห
อ๋อน้ำซุป โอ้โห นี่ข้าวถ้วยหนึ่งนะสำหรับคนหนึ่ง
โอ้โห หนึ่งถ้วยดูวิเคราะห์ด้วยวิเคราะห์ด้วยเ
นั่น
Yes, ramen.
ฮ้ยก็มีลงไปแล้ว
Okay,
ลงไปเลยโอ
let's go, let's go.
โอ้้
โห
This is egg noodle เส้นไข่นะครับบะหมี่ไข่
นี่คุณผู้ชมดูเส้นแอบดูเส้นโอ้โห
บะหมี่ไข่ For how long
รูมินิต
เออ
Forever oil.
อ๋อ โอ้โหหอมมาก mushroom อ่า
Mushroom, yeah, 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 yeah.
มีกลิ่น mushroom อยู่ในนี้คุณผู้ชมครับนี่เคล็ดลับโอ้โหวุ่นวายเหมือนกันเนี่ย
โอเค
Hey, okay. Hey, okay.
เจอกัน
โอ้
อ๋อเขารองเขารองไว้ข้างล่างอ๋อ
เสร็จแล้วเหรอ ว้าว
ว้า โอ้โห
Ramen and
อ่า bamboo bamboo
บับบู
and green onion.
อ่า
อ่าคืออะไรเนี่ยโอเค
and เสร็จแล้ว
แอน
หมู
อ๋อนี่ไงหมูต้องมี
หมู หมูต้องมี
โอ้โหไข่ ไข่
Pork, pork meat and the
อ๋อแก้ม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 หมู
very soft, very
อ๋อนิ่ม
Very soft.
soft.
นิ่มนิ่มนิ่ม
One, two, three, four, five.
Egg egg no
อ๋อโอ้โห
Egg, egg.
โอ้โหให้ให้หนึ่งฟอง
โอ้ โอ้โห
หนึ่งฟอง
Yeah.
โอ้โหเสร็จเลย
เส
Sesame.
เอองาโอ
เซซามิอ่า
้
Finish.
โอ้โห
Finito โอ้โหพี่เอ๋ลอง
ชนชนก่อน
ว้าวว้าวว้าว
ชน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 ต
โอ้โหซุปอร่อยมาก
ี
โอ้ยก็มันร้อนอ่ะ
อือ
อร่อยมากครับโอ้ยชิ
เขาไปผัดมันมีกลิ่นมีกลิ่นของที่โดนกระทะเหมือนราเมนที่เป็นบะหมี่ผัด
เขาเรียกหอมกระทะนะ
มีความเข้มข้นมากดูดูดู
โอ้ดูดูเส้นใสดูดูเส้นจะเป็นเงา
ดู ดูเส้นดูเส้นดูเส้นฝีมือการลวกเส้นของคุณนิรุต
โอ้โห
ดู
เจ๋วนะ
อืมอืมอืมนุ่มกำลังดี
เออ
รสชาติเข้มข้นมากคุณผู้ชมเป็นราเมนหนึ่งชามที่พิถีพิถันมาก
สุดยอดแล้วที่ก็ได้รางวัล
ใส่เจ้าน้ำมันซอสที่มีกลิ่นหอมๆหลายอย่างทีเดียว
ของเห็ดของเห็ด
ของเห็ดรองก้นไว้แก้มหมูที่แบบปรุงสำเร็จมาแล้วแล้วเจอกับน้ำซุปที่ตุ๋นเพราะว่ายี่สิบชั่วโมงใส่ออนเซ็นแบบนี้โอ้โหแล้วก็โรยด้วยงาร้านนี้ตั้งใจทำมากแล้วก็อร่อยมากเขาได้แชมป์เต็มไปหมดคุณผู้ชมครับมีโอกาสต้องมาลองฮะมิโซราเมง
ใช่หากินไม่ค่อยได้นะมิโซราเมง
ของซัปโปโรเนี่ยฮะเป็นต้นฉบับเลยคุณผู้ชมฮะอร่อยมากคุณผู้ชมฮะเอามาผัดหลาย
You have guests.
อย่าง
Thank you so much.
นะฮะอร่อย มาก
Thank you.
Thank you.
ขอบคุณมากอร่อยมากคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของรอบจานรอบโลกช่วงรอบครัวสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Thank you. สวัสดีครับเอสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
รสชาติแบบนี้เลย
bye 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 สวัสดี